โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม นี่ผมโบ๊ทเองครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว นี่เป็นช่องที่ผมเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยนะฮะ เพิ่งเปิดได้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ใช่ วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็จะมาลงคลิปเลยนี่ครับ ซึ่งผมก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะ ผมชื่อเล่นชื่อว่าโบ๊ทนะครับ อายุ สิบสี่ นะครับ หมายถึงปีเนี้ยมาขึ้น สิบสี่ ก็คืออายุ สิบสาม นะครับผม วันที่ สิบแปด เมษา อ่า เป็นวันเกิดนะครับ ก็จะขึ้นไปเป็นอายุ สิบสี่ นะครับผม ซึ่งเราจะมาลงคลิปวันแรกของเดือนนี้เลยนะ โลกนี้มันเกิดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ว้าว ยอดไปเลยนะ อ่า ช่องผมบางคนเขาอาจจะอ่านว่าบาลอสก็ได้นะครับผม แต่ว่าจริงๆที่ผมอยากให้ทุกคนอ่านก็คือบาโลสนะครับ ซึ่งไอเหตุผลที่ผมตั้งชื่อว่าบาโลสเนี่ย ก็มาจากคำว่าโบ๊ทนั่นแหละ ก็คือบาโลสอะ เออ ก็บาโลสอะ ก็โบ๊ทอะ บาโลสโบ๊ทอะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยกันนะว่าทำไมถึงชื่อนี้ อุ๊ย เอาเจ็บ ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ จริงๆ จริงๆ ไม่พูด ไม่พูด พูดไม่ค่อยเก่ง ผมชอบสร้างบ้านนะครับ ถึงชอบสร้างบ้านแต่ก็สร้างไม่เก่ง นี่แหละ คือปัญหา ไม่นะ ทำไมมันกระโดดล่ะ เจ้า Minecraft ของ Windows ซึ่ง อ่า ลงคลิปเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะลงแค่ Minecraft หรือเปล่า แต่น่าจะไม่นะครับ อ่า เพราะว่าผมก็มีเกมที่ผมอยากเล่นนะ แต่หลักๆก็น่าจะ Minecraft แหละครับ ซึ่งตอนไลฟ์สดเนี่ย รับรองว่ามีเกม พับจี อ่ะ พับ จี Lite นะครับ อันนี้คือแน่นอนเลยแบบไลฟ์สดนะ แต่ผมจะไม่ลงคลิปนะครับ พับ จี Lite เพราะว่าไม่อยากโชว์ความเก่งให้ทุกคนดู ใครที่อยากดูก็ไปติดตามได้นะครับผม แน่นอนต้อนรับครับ ต้อนรับ ปึ๊บ โอเคนะ อื เสร็จสร้างบ้าน ว้า นี่ก็มาแค่ อ่า แนะนำตัวเฉยๆนะครับ เอ่อ ใครที่อยากติดตามผลงานของผมก็ อย่าลืมไปติดตามที่ช่อง BaRose เอ็กซ์ ดี นะครับ อ่า โอเคครับ อ่า อันนั้นคือ ผมสร้างไว้เฉยๆแหละ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีระหว่างแนะนำตัวนะครับ ถ้าใครที่อยากติดตามผลงานผมก็ไปติดตามกันได้นะครับในช่อง BaRose X ทู เอ้ย ไม่ใช่ X ทู เอ็กซ์ ดี อืม ตบปากแม่ง BaRose เอ็กซ์ ดี นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี เจ้าหมู